มา
กลับไม่เจทำไมไม่ชวนกันเลยอ่ะ
พี่ไม่ต้องพูด พี่กลับก่อนน้อง อ่ะ เอาหอมแดงมาฝาก
นี่มา
เออ
นี่ยเอาที่แบบ
อ๋อ กินเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะบีมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหอมแดงที่ถอนเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราถอนเสร็จแล้วเราก็จะเอามาห้อยในโรงเรือนนะคะ เราก็สร้างโรงเรือนให้เขานะคะ แล้วก็หาไม้มาห้อยหอมนะคะ เราก็จะห้อยแล้วก็รอสัก บอกไม่ถูกอะ ถ้ามันแห้งเราก็จะเอาไปขายนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะบีมก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านได้รับประทานกันค่ะ เพื่อนบ้านก็บางคนก็ไม่ได้ปลูกหอมนะคะ เราก็แบ่งให้เขาทานเนาะ เราแบ่งๆกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบีมยานิสาในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็ได้แบ่งหอมนะคะ ใส่เป็นถุงเป็นถุงนะคะ แบบนี้ สัก 10 กว่าถุงนะคะ <laughs> แจกจ่ายเพื่อนบ้านนะคะ ก็แบ่งๆกันไป เพราะว่าเราก็มีเยอะมากพอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ ใส่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าไป
มา
กลับไม่เจทำไมไม่ชวนกันเลยอ่ะ
พี่ไม่ต้องพูด พี่กลับก่อนน้อง อ่ะ เอาหอมแดงมาฝาก
นี่มา
เออ
นี่ยเอาที่แบบ
อ๋อ กินเลยค่ะ เต็มที่ อันนี้นี่หอมแดงบ้านลูกปลูกเอง
หอมแดง
เออ เออ เจ้า ตะบึ้งพะโดยินดีค่ะ ไปเลย ไป จะได้กินไก่แล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว แล้วพวกหนูกักตัวอยู่ไหมอ่ะ สองคนนี้ใช่ไหม น้าได้เต่านี่ดีขึ้นหรือยัง
ไม่รู้
อันนี้คือหอมแดง อยากจะ เออ เออ อยากจะยี เออ อยากจะยี โมป่าปลูก
อ๋อ
เออ พีกุญาเลยอ่ะ พือ
พือได้ของไม่ได้ อะไรตัวก็สิแก
อ๋อ หอมแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย กินเลยค่ะ แจกจนถึงถุงสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีมขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ใครชอบคลิปของบีมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของบีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ